วันนี้ฮันเตอร์จะมาสวดมนต์นะคะฮันเตอร์อ่านหนังสือพระอยู่เดี๋ยวมามีจะสวดมนต์ให้ฮันเตอร์ฟังอ้าวพ่อมาเบี่ยงเบนความสนใจไหว้พระก่อนนอนฮันเตอร์อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะฮันเตอร์ครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาวางไว้ก่อนนะโมตัสสะมาแล้วทำไงนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะฮันเตอร์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาสารณะสัพพโนสุขโตโลกาวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมปุรสาติสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติฮันเตอร์โอ้ย